สวัสดีค่ะ ร้านเรามีบอแรกขายกับสไลม์โฟมขายกับสูตรขายนะคะ ของเราจะมีเป็นสูตรหมด จะเอาสูตรอะไรสั่งมาได้ จะให้เราทำคลิปอะไรให้ดู จะให้เราทำสไลม์สูตรอะไรให้ดู สามารถสั่งเรามาได้ มีหลายสูตรนะคะ ถ้าจะซื้อบนร้านเรา ร้านเราจะสั่งเป็นซิเกสมาเลยนะคะ ก็แบบว่าสมมติคุณสั่งซื้อตัวสไลม์เอาสูตรปิโป้อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะจัดสูตรแล้วก็บอแรกใส่ไปให้คุณลองทำเองด้วยค่ะ แล้วมีที่ทำไว้แล้วด้วยนะคะ ให้คุณได้สัมผัสว่าเนื้อปีโป้เป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยสัมผัสเนื้อปีโป้นะคะ เรามารีวิวสไลม์โฟมของร้านเรากันเลยค่ะ ร้านเรานะคะจะเป็นกล่องแบบนี้ ช้อนของเราก็จะเป็นช้อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสไลม์โฟมของเรา ที่กล่องหรือจานหรือช้อน ที่เอาไว้ทำสไลม์แล้ว เอาเก็บเป็นเครื่องมือทำสไลม์เลยนะคะ เพราะว่าห้ามเอาไปกินต่อนะคะ เพราะว่ากาวนี่อันตรายมากค่ะ นะคะ เพิ่งหัดทำเป็นวันแรก อันนี้แล้วก็เปิดร้านเป็นวันแรกก็ ทำจัดร้านเองแล้ว นะคะ จะนิ่มแล้วก็ฟูมากเลยค่ะ ใคร ที่จะซื้อก็แอดไลน์แอดเฟซมาได้นะ ขายค่ะ มีอันใหญ่กับอันเล็กกับปานกลาง ส่วนอันนี้เป็นอันเล็กนะ เราทำเป็นอันเล็ก อันนี้เป็นสูตรใส่แฟบนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราไปดูของพี่บาบาพาเอานะ มันจะดีกว่าอันนี้หน่อย อันนี้เป็นกาวน้ำใสตามานะคะ เป็นขวดเล็กๆอะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มัน ละเอียดกับบางเกิน อันนี้มันพอดีเลย นะคะ สามารถแผ่บางได้ นะคะ น้องเนิร์ดเองค่ะ ขายนะคะ ไร้สาระใช่ไหมคะ ต้องขอโทษที่มันไร้สาระนะ บ๊ายบาย